งานของครูนั้นเป็นงานพิเศษ ที่จะหวังผลตอบแทนเหมือนงานอื่นๆได้โดยยาก ผลตอบแทนที่สำคัญ ย่อมเป็นผลทางใจได้แก่ ความปิติ ชุ่มชื่นใจ ที่ได้ฝึกสอนคนให้ได้ดีมีความเจริญประการหนึ่ง กับได้ผูกพันจิตใจคนเป็นพันเป็นหมื่นไว้ได้อย่างแน่นแฟ้น อีกประการหนึ่ง ผลตอบแทนเช่นนี้ เมื่อมองดูให้ลึกซึ้งแล้ว ย่อมจะเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และประเสริฐกว่ายศศักดิ์อำนาจ และประโยชน์ทางวัตถุอื่นๆมากมายนัก ครูจึงไม่มีเหตุผลอันใดที่จะต้องแสวงหาความพอใจ ในประโยชน์อื่นทางวัตถุเกินความจำเป็น เพราะถ้าหากหันไปหาประโยชน์ทางวัตถุกันแล้วก็จะทำหน้าที่ครูได้ไม่เต็มที่ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
เคยพร่ำเคยสอน
ท่าน ผอ.ชัยยุทธ
เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา
ทองปลอด เกิดเมื่อวันที่ หนึ่งเมษายน
ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา
พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ชีวิตจึงงอกงดงาม ใครพร่ำเพียรสอนให้รู้คิดเขียนตอบถาม ห่วงใยใส่ใจติดตาม
ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
แม้ยามที่เราดื้อดึง
ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านไสตอ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
จากกระดานดำ
ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด
จากถ้อยคำที่พร่ำพ
โรงเรียนกาญจูนดิษฐ์
ดบน
มศหนึ่งถึง
โน้มนำให้คนฝึกตน
มศสาม โรงเรียนอินทรพิชัย
ส่งผลข้ามฝั่งแสนไกล ครูยังยืนยงส่งเสริมศิษย์รุ่นต่อไป
ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา
คำสอนสั่งยังเตือนใจ
วิทยาลัยบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
นานเท่าไรไม่เคยลืมเลือน
พิเศษมัธยม ศึกษาด้วยตนเอง ศึกษาศาสตรบัณฑิต ประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
นุสาสกา เป็นยิ่ง กว่าแสงตะเกียงส่องทางสดใส
บรรจุเข้ารับราชการ
งดงามกว่าแสงใด
เมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคม
ใด เปรียบไปยิ่งกว่าแสงเดื
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
อน เปรียบประภาคาร
ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนวัดนอก
ก็เพียงแค่แสงส่องเตือนแสงใดจะงามเสมือนแสงปัญญาที่ครูให้เรา
อำเภอดอนสัก สองตุลาคม
กลับมาหา
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
กลับมาพบครูคนเก่า
ครูใหญ่ โรงเรียนวัดนอก
พบคนที่เคยสอนเรา
สิบหกธันวาคม
พบคนที่เคยเมตตา
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครูใหญ่
ครูยังคอยรอให้เรามาพบเยี่ยมหา
โรงเรียนวัดเขากุมแป อำเภอกาญจนดิษฐ์ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ก้มลงกราบครูบูชา ถึง
ครูใหญ่
เวลาต้องมาไหว
โรงเรียนวัดปากคู อำเภอกาญจนดิษฐ์
้ครู
หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดปากคู เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดนิกรประสาท ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านแม่โมก ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่โมก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแม่โมก ท่านผอ.ชัยยุทธ ทองปลอด
ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
สวัสดีค่ะ น้องอรุณีเด่นเกลื่อนครูโรงเรียนบ้านแม่โมก มีความเสียใจเสียดายที่พี่จะหยุดจะเกษียณอายุ สิ้นเดือนกันยานี้ จากที่ได้ร่วมงานมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ น้องมีความรู้สึกว่าโรงเรียนบ้านแม่โมกเจริญก้าวหน้าพัฒนาทุกด้าน เป็นโรงเรียนดีสี่ตำบล ได้นำนักเรียนไปแข่งขันระดับเขตระดับภาคและระดับประเทศ ระดับประเทศได้รับรางวัลชนะเลิศหลายรายการเช่น ได้ระดับเหรียญทองสามรายการ มีละครคุณธรรมคณิตศาสตร์นักเรียนพิเศษ และศิลปะนักเรียนพิเศษ แต่ก็ดีใจด้วย ที่พี่จะยุดจะได้พักผ่อน เพราะทำงานอย่างจริงจังมามากแล้ว จนโรงเรียนมีชื่อเสียงมีการพัฒนาทันโรงเรียนในเมือง สุดท้ายนี้น้องก็ขอโทษด้วยที่บางอย่างน้องทำผิดพลาดไป หรือที่พี่ไม่พอใจ ขออภัยขอกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วย รักและเคารพอย่างสูงน้องจุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรองการสันขาว เป็นตัวแทนจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ค่ะสำหรับความรู้สึกที่มีที่หนูมีต่อผอ.ชัยยุทธทองปลอด ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาที่หนูได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่นี่ผอ.เนี่ยท่านจะสอนให้หนูรู้จักทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ไม่ใช่เท่าแต่หนูคนเดียวหรอกค่ะ เพื่อนในห้องหรือแม้แต่น้องๆที่อยู่ในโรงเรียน ก็มีความรักความผูกพันต่อผอ.มาก จนถึงวันนี้ผอ.ต้องมาเกษียณอายุไป แต่ยังไงขอให้ผอ.จำไว้อย่างหนึ่งนะคะ ว่านักเรียนทุกคนยังรักเคารพคิดถึงผอ.เหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมัติกาโตหลาง เป็นตัวแทนจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เมื่อเมื่อหนูทราบข่าวว่าวันที่ สามสิบ กันยานี้ผอ.จะเกษียณ หนูรู้สึกเสียดายและเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ ผอ.เป็นคนใจดี รักพวกหนูเหมือนลูก คอยช่วยเหลือหาทุนการศึกษาให้เด็กที่ยากจน และผอ.ก็คอยสอนพวกหนูอยู่เสมอว่าให้เป็นคนดีช่วยเหลือผู้อื่น มีอะไรที่จะแบ่งปันได้ก็ช่วยแบ่งปันนะคะ ในโอกาสนี้หนูก็ขอขอบคุณผอ.มากค่ะ ที่สอนให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรม หนูรักผอ.มากค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาษาทองจันทร์ เป็นตัวแทนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หนูรู้สึกเสียใจมากค่ะ หนูเคยเห็นผอ.ตั้งแต่อนุบาล ผอ.พูดเสมอว่าให้เป็นนักเรียนที่ดี ขยันเรียน ช่วยเหลือผู้อื่นยามที่เขาได้รับความเดือดร้อน มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ หนูจะนำคำสอนของท่านไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรรถวดีหวานตะเล็บ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ฉันรู้สึกเสียใจมาก ที่ผอ.จะเกษียณในเร็วๆนี้ ผอ.เคยสอนให้พวกเรามีความกล้า มีความกล้าหาญในอุปสรรคต่างๆ และทำให้โรงเรียนของเรามีความเจริญก้าวหน้าไม่แพ้โรงเรียนในเมือง ถึงแม้โรงเรียนของเราจะเป็นโรงเรียนในชนบท แต่ก็แต่ก็มีความก้าวหน้าไม่แพ้โรงเรียนในเมือง ฉันขอขอบพระคุณผอ.มาก ที่ทำให้โรงเรียนเรามีความสุข มีความก้าวหน้า ถึงแม้มีความทุกข์ ผอ.ก็ช่วยกำจัดทุกข์จนหายไปได้ และสุดท้ายนี้ฉันขอให้ผอ.มีความสุขมากๆ ถึงแม้ว่าผอ.จะไม่ใช่ผอ.อีกแล้ว แต่เขาแต่ก็ขอขอขอให้ผอ.มีสุขภาพกายที่แข็งแรง ไม่มีโรคภัยต่างๆ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจนิสตาทองเพชร เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ดิฉันมีความเสียใจมากที่ท่านผอ.ได้เกษียณอายุราชการไป ผอ.เปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งที่พัฒนาโรงเรียนเราให้ดีขึ้น ทำให้เราได้มีวันนี้ ผอ.ทำให้โรงเรียนของเราได้เจริญก้าวหน้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุดาพร จันทร์สุวรรณ เป็นตัวแทนจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ตั้งแต่ได้ทราบข่าวมาว่าผอ.จะได้เกษียณ หนูเสียใจมาก เพราะผอ.ได้ทำความดีกับโรงเรียนบ้านแม่โมกไว้ ดิฉันไม่อยากให้ผอ.เกษียณ เพราะผอ.ทำความดีมามากแล้ว ช่วยบรรเทาทุกข์ให้แก่โรงเรียนบ้านแม่โมก สุดท้ายนี้ดิฉันขอให้ผอ.มีสุขภาพแข็งแรง และทำความดีให้กับคนอื่นได้เหมือนกับทำให้โรงเรียนบ้านแม่โมกนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิติกาเตอู กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ได้ทราบข่าวว่าผอ.จะลาออก หนูคิดถึงผอ.มาก ขอให้ผอ.สุขภาพแข็งแรง ผอ.เปรียบเสมือนพ่อคนที่สอง หนูคิดถึงผอ.มาก ขอบคุณค่ะ
ฉันชื่อเด็กหญิงวัชราจันทร์ค่ะ ฉันกำลังประถมศึกษาปีที่สองค่ะ ฉันทราบว่าผอ.จะเกษียณแล้ว ฉัน ฉันจะรักผอตลอดไป ฉันจะรักผอเหมือนพ่อ ฉันจะรักผอที่สุดในโลก
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชนกนานคร หนูเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หนูรักผอเหมือนกับพ่อ ผอเหมือนกับพ่อของหนูค่ะ
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอ มา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพรถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลาเห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้าต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้หวยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู